สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเข้าสวนลองกองกันนะคะ ไปชมกับเจ้าของสวนกันเลย
ดีค่ะวันนี้จะพามาชมต้นต้นลองกองนะคะ นี่คือชมหน้าเจ้าของสวนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้เราปลูกกี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบสี่ปีแล้วจ้า
นี่สิบสี่ปี ได้ได้เก็บผลมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณห้าปีแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าอายุเก้าปีก็ติดลูกแล้ว
อ๋อ อันนี้เพื่ออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือแมงวันทอง
มันคืออะไรคะ
จะเป็นกาวดัก เราก็จะฉีดพ่นใส่แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด อันนี้มันได้กลิ่นหอมแล้วมันก็จะมาติด
อืม
จะได้ไม่มาเจาะลูกลองกองของเรา
อ๋อ นี่ค่ะคือข้อดีของไอ้กาวดักค่ะ ไม่ต้องใช้สารเคมีเลยค่ะนี่ นี่ค่ะดกมากเลยค่ะทุกคน
นี่ก็คือลองกองของจังหวัดหนองคายนะคะทุกคน ปลูกได้ทุกอย่างเลยค่ะ ดินดีค่ะ เดี๋ยวมาชมวิธีตัดกันเลยนะคะ
นี่ก็คือวิธีการตัดนะคะ
ลองกองหนองคายอำเภอสังคมจ้า
หวานๆเลยค่ะทุกคน
บ้านเราก็ปลูกได้ทุกผลไม้ ทุเรียนก็ได้ เงาะก็ได้ ปลูกได้หมดจ้าดินดี
อ๋อนี่ ดกมากเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ตอนนี้ที่จังหวัดหนองคายอำเภอสังคม ของเราก็ปลูกผลไม้ได้เยอะแยะเลยนะคะ ดินดีค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งทุเรียนทั้งอะไรค่ะ ตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้สาระดีๆ ก็ฝากติดตาม Story Day ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ